ไปดูมาแล้วนะครับผมหนังเรื่องดับแสงรวีนะฮะสร้างมาจากนวนิยายเล่มนี้นะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าขายดีเป็น best seller เลยนะฮะในฝั่งหมู่ชาววายนะครับผมซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้อ่านยังไม่ได้แกะเลยด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าก็ซื้อมาเพราะว่าเห็นก็บอกว่าฮิตกันนะครับก็ตั้งใจว่าจะอ่านแต่ว่าสรุปว่าได้ดูหนังก่อนจ้าเออดูแล้วเป็นยังไงบ้างนะฮะก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยซีนุนิวเนี่ยก็เอาอยู่เหมือนกันนะเออเขาเรียกได้ว่าหมายถึงว่าเอาอยู่ในที่นี้คือสามารถที่จะรับบทบาทบทนำได้อย่าง
รู้จักกันไว้สิ พวกเธอไม่ติดใจเรื่องที่ทั้งสองคนชาย
เออน่าสนใจเลยสามารถทำให้เราได้ดู อย่างเพลิดเพลินไปตลอดเรื่องนะครับแล้วก็ทั้งสองคนก็สามารถที่จะ
บางทีจะช่วยให้ท่านเธอพ้นจากเคราะห์ร้ายได้ ฉันก็ไม่คิดติดใจอะไรครับ
สร้าง เสน่ห์นะครับบนจอภาพยนตร์ได้อย่างแบบว่าน่าชื่นชมเลยทีเดียวนะครับคือถ้าไม่มีสองคนนี้ผมว่า
เราไม่อยากไปครับถือว่าเป็นความสุขของลูก คู่ชะตากับฉันซะคุณได้ถามผมหรือยัง
ผมก็ เฮ้ยจะน่าสนใจขนาดนี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็น่าคิดนะอะไรอย่างงี้นะฮะแต่ว่าตัวเรื่องเนี่ยก็ถือว่าก็มีความน่าสนใจเพราะว่ามันจะมีความเป็นหนังสยองขวัญหน่อยๆแล้วถึงแม้ว่า
ว่าอยากเห็นคู่ชะตากับคุณหรือเปล่า ถ้าเราจะอยู่ร่วมกัน
location หลักจะอยู่ในบ้านเท่านั้นเองนะบ้านในยุคช่วงพีเรียดเข้ามานิดนึงนะฮะแต่ว่า
ต้องทำข้อตกลง เราจะอยู่ห้องเดียวกันภายในหนึ่ง ทำดีต่อกัน
หนังเองเนี่ยก็สามารถที่จะเล่าเรื่องต่างๆได้อย่างแบบว่าเฮ้ยเราว่าน่าสนใจเลยก็คือว่าเป็นเรื่องของคนสองคนนะครับที่เป็นผู้ชายแล้วต้องมาผูกดวงชะตาเข้าหากัน
เวลาเจอผู้คน และเรื่องนี้ จากนั้นเราก็แยกย้าย
เพราะว่ามันจะมีคนหนึ่งที่อาจจะแบบมีคราวเคราะห์ครั้งใหญ่นะฮะซึ่งก็ต้องไปดูนะครับว่ามันจะเกี่ยวกับผียังไงเออนะฮะเรื่องนี้มีผีด้วยนะครับผมก็ได้ผู้กำกับอย่างพี่ออสบัณฑิตทองดีนะครับที่เคยกำกับหนังอย่างเฮี้ยนนะฮะซึ่งก็เป็นหนังที่น่ากลัวในยุคหนึ่งเลยที่ทำให้คำว่าเฮี้ยนเนี่ยล่ำลือกันใช่ไหมฮะแล้วก็มีเรื่องอย่างพุ่มพวงนะครับพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยนะครับกลายเป็นว่าเรื่องนี้ก็มีเพลงที่ชื่อว่าดวงจันทร์เช่นกันนะครับผมเออร้องโดยกันนภัทรนะครับแล้วก็
บางครั้ง ผมฝันร้าย แต่ผมไม่เจอ มันไม่ใช่แค่ฝันร้าย เธอบอกฉันว่าเธอเจอผีแล้วเหรอ อยู่กับฉันไม่ต้องกลัว
ตัวเรื่องเนี่ยก็จะมีชื่อแสงระวีกับพระเพลิงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมี
ฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ
feeling ประมาณแบบกวีกวีหน่อยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าตัวหนังเองเนี่ยผมว่า
บางทีการที่เราได้เจอกันมันอาจเป็นโชคชะตาของคุณ
มันต้องบอกงี้เลยว่าถ้าเป็นสายจิ้นคุณฟินแน่นอนนะฮะถ้าเป็นสายจิ้นสายวายอะไรเงี้ยเพราะนี่คือหนังวายเลยก็ว่าได้นะครับเป็นหนังวายที่เราไม่ค่อยได้เห็นเพราะว่านี่คือหนังวายพีเรียด
จากเรื่องนี้มีปัญหา เกิดที่ เราหน้าเก่งดี คงไปจบสอบปล
ที่มีเรื่องผีหรือเรื่องสยองขวัญเข้ามานะครับเรื่องสิ่งลี้ลับหรืออะไรเงี้ยนะครับ
ผมรู้อยู่แล้วด้วยซ้ำว่ามันไม่มีวันเป็นผมตั้งแต่แรก ช้ำไปก็เท่านั้นน่ะ
ก็
ไม่ใช่คนที่ใช่ก็คงไม่ถูกรักอยู่ดี
ต้องไปดูกันสิ่งที่น่าชื่นชมเรื่องนี้คือผมว่างาน production หรือว่างานการจัดแสงการถ่ายภาพมุมกล้องต่างๆหรืออะไรเงี้ย
แต่ถ้าคุณพ่อเขาเอามือชกฉันเรื่องแต่งงานได้ก็ควรจะพอใจแล้วไม่ใช่หรือ
ผมว่าเฮ้ยเออรู้สึกว่ามันมีความ
ผมรู้สึกได้ว่า
craft ดีประมาณนึงเลยนะผมว่าเอ้ยอันนี้น่าสนใจนะ
อะไรที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่ฝีมือของคุณ
แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าน่าติดตามรู้สึกว่าเฮ้ยปกติเราจะเห็นซีรีส์วายเห็นแบบว่าละครวายต่างๆหรืออะไรเงี้ยพอคอนเทนต์แบบนี้มาอยู่ในจอภาพยนตร์ผมว่าเออมันก็เห็นถึงรายละเอียด
เธอคือหางเจ้าคนนั้น
detail ต่างๆมากขึ้นคือสมมติถ้าพาตัวเองไปดูในโรงเนี่ยผมว่ามันไม่ได้แบบแค่ไปเอาแบบว่าขายจิ้นอย่างเดียวหรืออะไรเงี้ยผมว่าเนื้อเรื่องเรื่องนี้ก็ยังมีจุดที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะเออแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าในแง่ของการดำเนินเรื่องเนี่ยผมว่า มันไม่รู้ว่ามันโดนตัดหรือโดนอะไรไปบ้างหรือเปล่านะทำให้บางฉากเนี่ยมันอาจจะแบบว่า แทนที่มันจะปูตรงเนี้ยเยอะกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยนะครับมันก็อาจจะแบบว่าเหมือนมันข้ามไปนิดนึงพูดง่ายๆมันก็แอบแอบใช้ เล่ห์กลทางภาพยนตร์ในการเล่าข้ามอ่ะเออเล่าข้ามซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยมันมีการถ่ายทำไว้แล้วหรือเปล่ามันเลยเหมือนโดนตัดไปประมาณนึงหรือว่า detail ต่างๆที่แบบอยู่ดีๆเฮ้ยตรงนี้มันเปลี่ยน beat ตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยนะครับซึ่ง อ่าถ้าเกิดว่ามันถูกขยายให้ยาวกว่านี้เนี่ยมันอาจจะสมบูรณ์ยิ่งกว่านี้ก็ได้นะครับแต่รวมๆข้อดีของเวอร์ชันนี้เนี่ยก็คือว่ามันก็ดูกระชับดี ผมว่ามันไม่ได้ดูยืดเลยนะผมว่ามันดูแล้วแบบว่าเออพอดูจบแล้วมันก็แบบว่าถ้าใครที่แบบมาสายจิ้นจิ้นฟินฟินเฮ้ยมันอิ่มเหมือนกันนะเออมันก็อิ่มในเชิงแบบประทับใจได้เลยเหมือนกันนะครับก็ถือว่าต้องไปลองดูกันนะครับว่าคุณดูแล้วจะเป็นยังไง แต่ถ้าแฟนนิยายมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าความคาดหวังจะเป็นแบบเดียวกับเราเปล่าเพราะว่าอันนี้เรามาดูแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนังมันก็สามารถทำได้ดีนะก็ได้เล่าเรื่องในตัวเอง ต้องบอกว่ามันดูง่ายนะครับดูดูแล้วรู้สึกว่ามันดูง่ายดูละมุนดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่าจะเป็นพี่ออสทำเรื่องนี้ได้อะ <laughs> ในเชิงแบบเออแบบวายเลยอะวายวายนะครับต้องบอกว่าเออพี่ออสนี่ผู้กำกับอาจจะเขินเลยก็ได้นะครับเพราะว่ารีวิวนี่คือหนังมันหวานมากเลยทุกคนเออนะฮะแต่ว่ามันจะมีเรื่องผีมีความน่ากลัวอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วรวมๆเนี่ยมันคือหนังรักที่ค่อนข้างหวานเลยโดยมันดีสตูดิโอนะครับผมก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็หันมาจับคอนเทนต์หนังเนี่ยไม่ใช่แค่ซีรีส์นะครับไม่ใช่แค่อีเวนต์แต่ว่าเป็นหนังเต็มๆเนี่ยก็ถือว่ามีความท้าทายอีกเลเวลหนึ่งนะครับก็ถือว่าประเดิมออกมาได้สอบผ่านนะครับสำหรับผมนะเออแล้วก็เอออยากให้ไปดูกันนะครับถ้ามีโอกาสเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเออบนจอภาพยนตร์เนี่ยการ mixing เสียงหรือว่าพวกเสียง sound ต่างๆอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะมีฉากที่คุณจะสะดุ้งได้ แต่รวมๆแล้วเนี่ยหนังไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับผมนะก็ยังอยู่ในจุดที่ดูได้ดูละมุนละมุนนะฮะอย่างที่บอกคือมันอาจจะเล่าข้ามไปบ้าง หรือบางเหตุการณ์ก็อาจจะมีจุดเอ๊ะๆอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ารวมๆแล้วผมว่าก็ถือว่าเป็นหนังที่ดูเพลิดเพลินเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนังที่ดูแล้วก็มีความลงตัวในแบบของมัน แล้วก็ใครที่เป็นสายแบบว่าสายโรแมนต์สายชอบหนังรักหนังวายหนังซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออผมว่าช่วงท้ายก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับในเชิงแบบว่าเออกลับมาใน part ของโรแมนติกแต่ก็มีจุดหักมุมเหมือนกันนะเออนะครับต้องไปดูกันว่าเป็นยังไง ผมไม่สามารถพูดอะไรได้มากเพราะว่าอยากให้ทุกคนไปรู้เรื่องเต็มๆในหนังมากกว่านะครับเอาละก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับดับแสงรวีนะครับ After Sundown แล้วก็เรื่องนี้ยังไงก็ขายได้ในตลาดต่างประเทศอยู่แล้วแล้วก็ได้ข่าวว่าตอนนี้ตั๋วขายจองล่วงหน้าเนี่ยหมดไปแล้ว สองหมื่น กว่าใบนะฮะเออจริงหรือเปล่าต้องไปติดตามนะครับเออเพราะว่าเห็นว่ามีสัมภาษณ์แบบนี้ออกมาผมก็คิดว่าเอาเบาใจได้ระดับหนึ่งแล้วแล้วก็ผู้สร้างเองก็จะมีขายแผ่นหรือว่าขายอะไรต่อไปเนี่ยนะฮะก็จะมีการขายก๊อปปี้ใช่ไหมก็จะมีเอ่อเรียกได้ว่า หลังจากนี้ก็คงต้องแบบว่า เออ ก็ได้กำไรกันยาวๆนะครับผม ในบรรยากาศของรอบสื่อนี่ก็เรียกได้ว่าแบบคนเยอะแขกเยอะมากครับวันนี้คือมากันมากหน้าหลายตามากๆ ยังไงก็ขอให้หนังปังๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะฮะ ก็ปีนี้เราจะไม่ได้มีแค่หนังวายที่เป็นหนังเรื่องนี้เท่านั้นนะครับ แต่เดี๋ยวเร็วๆนี้นอกจากดับแสงระวีเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีแมนสรวงด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนั้นก็จะมีฟอร์มสเกลที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับผมไม่หน่อยแหละเออก็เรียกว่าใหญ่เลยนะฮะอันนั้นก็จะแบบมีความคาดหวังกันสูงมากเช่นกันนะครับผมแต่ถ้าว่า แต่เรื่องนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะวายแค่ไหนเนาะเออเพราะว่าได้ข่าวว่ามันอาจจะแบบไม่ได้วายเยอะขนาดนั้น แต่เรื่องนี้ถ้าใครบอกว่าอยากจะมาดูสายวายสายแบบว่าดูแล้วสุขนิยมนะฮะก็มาดูได้เลยนะครับผมเรื่องนี้ไม่ได้แบบว่า hurt แน่นอนนะครับ ก็มาดูกันนะครับ